ก่อนจะมาถึงยุคที่เทคโนโลยีรุ่งเรืองขนาดทุกวันนี้ ก่อนหน้านี้สิ่งที่ครองใจและเป็นกิจกรรมยามว่างของใครหลายๆคนทั่วโลก นั่นก็คือการอ่านหนังสือ และในปัจจุบันถ้อยคำหรือประโยคที่สุดกินใจใครหลายๆคน ก็ได้กลายมาเป็นภาพของนักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนจอภาพยนตร์ ให้เหล่าแฟนคลับได้เห็นภาพตัวละครตัวโปรดของพวกเขาได้ชัดเจนมากขึ้น และเมื่อจากตัวหนังสือไปสู่บทภาพยนตร์เรื่องดัง แน่นอนว่าเหล่านักเขียนเจ้าของถ้อยคำที่ถูกร้อยเรียงมาอย่างสวยงาม ก็ย่อมมีรายได้เพิ่มมากขึ้น แต่ใครจะเป็นนักเขียนที่รวยที่สุด 10 อันดับแรกกันบ้าง ในคลิปนี้ ช่อง Abdulthaitube จะขอพาทุกคนเข้าสู่โลกของตัวบรรจงและหยดหมึก พาทุกคนไปทำความรู้จักกับเหล่านักเขียนที่รวยติด 10 อันดับแรกจากผลงานการเขียนของพวกเขาที่ถูกจัดอันดับจากเว็บไซต์ Celebrity Net Worth กันครับ อันดับที่ 10 John Grisham John Grisham นักเขียนเจ้าของสินทรัพย์มูลค่ากว่า 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยทุกๆปี กริแชมมีรายได้มากกว่า 50-80 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งจากงานเขียนและค่าลิขสิทธิ์จากการถูกซื้อผลงานเขียนไปทำเป็นภาพยนตร์ และตลอดระยะเวลาการเป็นนักเขียนของเขา กริแชมขายหนังสือที่เป็นผลงานของเขาได้มากกว่า 300 ล้านฉบับทั่วโลก โดยเขาเป็นที่รู้จักจากการเป็นนักเขียนนวนิยายแนวอาชญากรรม ที่เป็นแนวตื่นเต้นระทึกขวัญ และมีความรู้เกี่ยวกับด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง ผลงานเรื่องแรกของเขาคือนวนิยายเรื่อง A Time to Kill ที่ได้รับการตีพิมพ์เป็นครั้งแรกในปี 1989 และหลังจากผลงานเรื่องแรก กริแชมก็ยังได้ออกผลงานที่ครองตำแหน่งหนังสือขายดีที่สุดออกมาอีกถึง 28 เรื่อง และถูกตีพิมพ์มากกว่า 300 ล้านฉบับ หนังสือเล่มที่สร้างชื่อและทำเงินให้กับกริแชมได้มากที่สุดคือ นวนิยายเรื่อง The Firm ในปี 1993 ที่ได้มีการถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปทำเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้มากถึง 270 ล้านดอลลาร์สหรัฐบน Box Office ที่นำแสดงโดยนักแสดงชื่อดังอย่าง ทอม ครูซ และฮอลลี่ ฮันเตอร์ และนอกจากอาชีพนักเขียนแล้ว กริแชมยังเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง และเป็นนักการเมืองอีกด้วยโดยเขาดำรงตำแหน่งสมาชิกผู้แทนราษฎรของรัฐมิสซิสซิปปีมาเป็นเวลายาวนานถึง 6 ปี อันดับที่ 9 Stephen King Stephen King นักเขียนเจ้าของผลงานแนวระทึกขวัญ สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ ที่มีมูลค่าสินทรัพย์มากถึง 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ปัจจุบันนั้นผลงานการเขียนของเขาได้รับการตีพิมพ์ไปแล้วมากกว่า 350 ล้านฉบับทั่วโลก โดยผลงานการเขียนของเขาได้รับการตีพิมพ์มาแล้วกว่า 60 เรื่อง โดย 7 เรื่องในนั้นได้รับการตีพิมพ์ผ่านนามปากกา ริชาร์ด บัคแมน และนวนิยายแนวสารคดีที่ได้ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปทำเป็นทั้งซีรีส์และภาพยนตร์ชื่อดังมากถึง 6 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Carrie It Stand by Me The Shawshank Redemption The Stand Misery และ The Shining และจากผลงานการเขียนทั้งหมดของเขาทำให้ Stephen King ได้รับฉายาว่าราชาแห่งเรื่องระทึกขวัญ อันดับที่ 8 Rose Kennedy Rose Kennedy นักเขียนหญิงเจ้าของสินทรัพย์มูลค่ากว่า 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เธอเป็นทั้งนักเขียนและนักสังคมสงเคราะห์ชาวอเมริกันที่ครองทรัพย์สินมากกว่า 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลงในปี 1995 Rose Kennedy เป็นภรรยาของโจเซฟ เคนเนดี และเป็นมารดาของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี และวุฒิสมาชิกเท็ด Rose Kennedy เป็นหญิงสาวชาวอเมริกันคนที่ 6 ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเคาน์เตสของสมเด็จพระสันตะปาปาในปี 1951 โดยเธอได้รับการแต่งตั้งโดยสมเด็จพระสันตะปาปาปิอุสที่ 12 โรสเป็นเจ้าของผลงานการเขียนชีวประวัติเรื่อง Times to Remember ที่ได้รับการตีพิมพ์ในปี 1974 ก่อนที่เธอจะถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 22 มกราคมในปี 1995 โดยอายุ 104 ปี อันดับที่ 7 Paulo Coelho Paulo Coelho นักเขียน นักดนตรี และนักประพันธ์เพลง เจ้าของสินทรัพย์มูลค่ากว่า 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เขาเป็นที่รู้จักจากการเป็นเจ้าของนวนิยายเรื่อง The Alchemist โดยนวนิยายเรื่องนี้ทำยอดขายได้มากกว่า 65 ล้านฉบับทั่วโลก และเป็นเจ้าของสถิติ Guinness World Record ว่าเป็นเจ้าของผลงานการเขียนที่ได้รับการแปลภาษามากที่สุดที่ยังคงมีชีวิตอยู่ อันดับที่ 6 Matt Groening Matt Groening animator นักเขียนการ์ตูน โปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์ และนักเขียนชาวอเมริกัน ที่มีสินทรัพย์เป็นมูลค่ามากกว่า 600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เขาเป็นที่รู้จักจากการเป็นผู้สร้างรายการซีรีส์การ์ตูนยอดนิยม อย่าง The Simpsons ที่ครองตำแหน่งซีรีส์ที่ฉายมาอย่างยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์วงการโทรทัศน์ ซึ่ง The Simpsons นี้ก็ได้สร้างรายได้ให้เขาจากการถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปทำเป็นสินค้า และโซนสถานที่ท่องเที่ยวในสวนสนุกชื่อดังอย่าง The Universal Studio อันดับที่ 5 Grant Cardone Grant Cardone เทรนเนอร์ทางด้านการขายของมืออาชีพ และวิทยากรเกี่ยวกับการเป็นผู้นำ การลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ การเป็นผู้ประกอบการ สื่อโซเชียลมีเดีย และการเงิน เจ้าของมูลค่าสินทรัพย์กว่า 600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เขาเป็นนักเขียนเจ้าของหนังสือทางด้านธุรกิจจำนวน 8 เล่ม ดูแลและดำเนินโครงการทางด้านธุรกิจจำนวน 13 โครงการ และเป็น CEO ของบริษัทเอกชนมากถึง 7 แห่ง หนึ่งในผลงานการเขียนของเขาเรื่อง If You Are Not First You Are Last ที่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งหนังสือขายดีใน Amazon และ Barnes and Noble และยังได้รับการจัดอันดับเป็นหนังสือขายดีใน Wall Street Journal และ The New York Times อีกด้วย อันดับที่ 4 Danielle Steel Danielle Steel นักประพันธ์ผลงานการเขียนที่มีมูลค่าสินทรัพย์มากกว่า 600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สตีลเป็นเจ้าของหนังสือมากกว่า 180 ล้านเล่ม และนอกจากนี้เธอยังเป็นนักเขียนที่มียอดขายดีที่สุดในโลกอีกด้วย ด้วยยอดขายที่มากกว่า 800 ล้านเล่ม เธอเป็นที่รู้จักจากผลงานนวนิยายแนวโรแมนติกของเธออย่าง The Promise Once in a Lifetime และ Until the End of Time หนังสือของเธอได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆ มากมาย นิยายของเธอมากกว่า 20 เรื่องได้รับการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์และซีรีส์ และในปี 1989 ชื่อของเธอก็ได้รับการบันทึกลงใน Guinness Book of World Record หลังจากที่หนังสือของเธอครองตำแหน่งหนังสือขายดีใน The New York Times ได้ยาวนานถึง 381 สัปดาห์ติดต่อกัน อันดับที่ 3 Jim Davis Jim Davis นักเขียนการ์ตูนชาวอเมริกันที่มีสินทรัพย์มูลค่ามากกว่า 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เขาเป็นที่รู้จักจากผลงานการ์ตูนแมวส้ม Garfield ที่ประสบความสำเร็จระดับโลก และเป็นที่รู้จักมาตั้งแต่ปี 1978 และยังคงมีสินค้าและรายการต่างๆ ที่เกี่ยวกับเจ้าตัวแมวสีส้มนี้ออกมาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นจิมยังเคยได้มีโอกาสร่วมงานในผลงานการ์ตูนชื่อดังอย่าง US Acre Norm Ned Tumbleweed และ Mr. Potato Head อีกด้วย อันดับที่ 2 James Patterson James Patterson นักเขียนและโปรดิวเซอร์ชาวอเมริกันเจ้าของสินทรัพย์มูลค่ามากกว่า 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จนถึงปัจจุบันหนังสือของเขายังคงมียอดขายมากกว่า 300 ล้านเล่มทั่วโลกทำให้เขากลายเป็นนักเขียนเจ้าของผลงานที่ขายดีที่สุดในโลก เขาเขียนนวนิยายมากถึง 140 เล่มมาตั้งแต่ปี 1976 และเป็นเจ้าของสถิติใน The New York Times ในฐานะนักเขียนอันดับหนึ่งที่มีผลงานขายดีเพียงคนเดียวมากถึง 67 เล่ม ซึ่งถือเป็นสถิติ Guinness World Record ของเขาด้วย อีกทั้งเขายังเป็นเจ้าของสถิตินักเขียนที่มียอดขายหนังสืออิเล็กทรอนิกส์มากกว่า 1 ล้านเล่มมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 1 JK Rowling JK Rowling นักเขียนเจ้าของร้านตัวบรรจงและหยดหมึกในโลกเวทมนต์เจ้าของผลงานจักรวาลหนังสือและภาพยนตร์พ่อมดน้อยนักเขียนชาวอังกฤษที่มีมูลค่าสินทรัพย์มากถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยถือว่าเธอนั้นเป็นหนึ่งในพลเมืองชั้นหนึ่งที่ร่ำรวยที่สุดในสหราชอาณาจักรและเป็นนักเขียนคนแรกที่มีสินทรัพย์ทั้งหมดมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่เธอนั้นรักความเป็นส่วนตัวมากและปฏิเสธที่จะยอมรับตำแหน่งมหาเศรษฐีแต่ก็เป็นที่รู้กันดีว่าเธอบริจาคเงินอย่างน้อย 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับองค์กรการกุศลมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หากเพื่อนๆคนไหนเคยอ่านหนังสือหรือรับชมผลงานของหนึ่งในนักเขียนที่เราพาทุกคนไปทำความรู้จักกันในวันนี้แล้วก็หรืออยากจะแนะนำหนังสือเรื่องไหนให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้อ่านกันบ้างอย่าลืมแบ่งปันกันในความคิดเห็นได้นะครับ